สวัสดีค่ะ เราขอนำเสนอสินค้า signature จากทางร้านสุคันธชาติค่ะ นั่นก็คือ
สายคล้องแมสค่ะ
สายคล้องแมสทำมาจากลูกปัดไม้
เพียงเส้นละสามสิบห้าบาท
เพียงเส้นละสามสิบห้าบาทสามเส้นหนึ่งร้อยบาท
สามเส้นหนึ่งร้อยบาท ไม้สักเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดแพร่ค่ะ
ลูกค้าที่ชอบงานใดสามารถนำกลับไปทำเองได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาสอนการทำอย่างละเอียดไปชมกันเลยนะคะ
อุปกรณ์ที่เราให้ก็จะมีลูกปัดนะคะ มีทั้งหมดอยู่สองแบบ ตามนี้เลยค่ะ จะมีเส้นเอ็นใสแล้วก็ตะขอก้ามปูนะคะ เราก็จะร้อยตะขอก้ามปูลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ลูกปัดลงไปเลยค่ะ จัดเรียงให้เรียบร้อย ร้อยลงไปให้ครบแปดเม็ดนะคะ ลงไปสี่เม็ด แล้วก็เอาปลายเส้นเอ็นนะคะ สวนกับเม็ดที่หนึ่ง ก็จะได้เป็นรูปดอกออกมาแบบนี้เลยค่ะ แต่งด้วยลูกปัดนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายวงรีค่ะ จะได้ตะกร้อออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตามภาพเลย แล้วก็จะได้สายคล้องแมสที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็อย่าลืมมัดตะขอก้ามปูนะคะ ก็จะได้สายคล้องแมสที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ